You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right.
สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องดาที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดาค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับตัวรถพี่ใหญ่สุดเลยนะคะ คือตัวรุ่น Ranger Raptor นั่นเองค่ะ Raptor นะคะเรามีทั้งหมด สอง ตัวเครื่องยนต์ด้วยกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เนาะแต่คันข้างๆนี้นะคะของน้องดาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวอ่าสองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นตัว สี่คูณสี่ นะคะ เป็นตัวสีเทาใหม่เลยนะคะ เป็นสีสีเทา Command Grey นั่นเองนะคะ เป็นตัวสีเทาที่ถือว่าออกมาเนี่ยขายดีมากๆเลยนะพี่ๆเนาะเพราะว่าเหมือนตัวพวกรถเอเวอเรสต์นะคะก็มารับมา wrap สีเนาะให้เหมือนตัวรุ่น Raptor ที่เป็นสี Command Grey แบบนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ๆเนาะหรือราคารถพิเศษจากราคา หนึ่งล้านแปดแสนสี่พัน บาท น้องดาลดเหลือพิเศษ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นตัวสี Command Grey ตัวนี้เนาะสีเทากับสีส้มจะเพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นสีดำกับสีขาวก็คือเป็นราคารถปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นรับชมของตัวรถ Raptor ว่าเรามีเทคโนโลยีนะคะ ของตัวรถที่ทำไมเป็นตัวรถกระบะราคาสูงมากๆ แต่เทคโนโลยีจัดเต็มแล้วก็ไม่มีค่ายไหนที่เทียบเท่ากับตัวรุ่น Raptor แต่ก็ยังขายดีเต็มท้องตลาดเลยนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวน้องดาพารับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นในส่วนของตัวด้านล่างเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้านะพี่ๆเห็นเลยนะคะ เป็นตัวกระจังหน้า Raptor แบบใหญ่ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆพร้อมกับแผงรังผึ้งกระจายด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องไฟนะเผื่อพี่ๆแบบว่าต้องการอยากทำไฟในตัวเหมือนที่ตกแต่งเพิ่มเติมเนาะมีได้ แต่ตัวนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วจากตัวรถนะคะ จะมีที่ด้านหน้าแล้วก็ที่กระจกมองข้างแล้วก็ด้านหลังนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับโคมไฟหน้าที่เป็นโคมไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะใช้งานควบคู่กับตัวไฟหน้าออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยในตัวรุ่นที่เป็นตัว Raptor นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวไฟของเขานะคะ Matrix เขาก็จะเป็นตัวปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัติเลยนะคะ กันชนด้านล่างค่ะ เป็นกันชนของตัว Raptor เลยค่ะ เป็นสีเทานะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสีเหมือนอ่าสีเทาแบบเข้มเนาะพี่ๆเนาะตัดด้วยกับสีโครเมียมด้านล่างนะคะ มีห่วงลากจูงให้ สองตำแหน่งด้วยกัน พร้อมกับตัวกล่องเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้านะคะ คันนี้เราจะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าให้เบรกกันชนด้านหน้าให้ แล้วก็เบรกด้านหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็มีช่องอ่ามีระบบที่ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางให้ด้วยนะคะ ในตัวรุ่น Raptor พี่ใหญ่พร้อมกับออปชั่นจัดเต็มมากๆเลย เซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าก็มีให้ด้วยเนาะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะพี่ๆ แล้วก็ครอบคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อเดิมๆของตัว Raptor เลย ขนาดของเขานะคะจะเป็นขนาด ห้า นิ้วนะคะ นั่นเองเป็นแบบเรียบแบบนี้เลยค่ะ จับคู่กับพี่ๆเห็นคันนี้นะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาดใหญ่เลยนะคะพี่ๆเนาะอ่า คันนี้ที่พี่ๆเห็นนะคะ ตัวล้อแม็กจะเป็นล้ออลอยขอบ สิบเจ็ด ค่ะ พร้อมยาง all terrain นะคะ บี เอฟ Goodrich นั่นเองนะคะ เค โอ ทู เนาะ สเปคยางจะเป็น สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ รถคันนี้ของเรานะคะ มีช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างแบบตัวโช้คฟ็อกนะคะ แบบ internal bypass นะคะ มาให้เรียบร้อย สองจุดห้า นิ้วนั่นเองนะคะ เป็น diff lock ไฟฟ้ามาให้แล้ว ดิสเบรกขนาดใหญ่พิเศษนะคะ พร้อมครีบระบายความร้อนเนาะ คันนี้คือเรามีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะพี่ๆนะ อ่า แล้วก็ครีบระบายความร้อนด้านข้างก็คือใช้งานได้จริงนะคะ ที่ตัวรถนะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านบนพี่ๆเห็นนะคะ เป็นสกู๊ปของตัวรุ่น Raptor คันนี้ไม่ได้ติดตั้งหลอกนะคะ เป็นเดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ คืออันนี้เป็นแบบของแท้เลยนะคะพี่ๆที่ติดมากับตัวรุ่น Raptor นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างเป็นสี Common Grey ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยพร้อมกับตัวด้านล่างที่เป็นสีดำด้านนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านล่างมาให้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ พร้อมกับ blind spot แจ้งเตือนมุมอับ แล้วก็มุมอับขณะถอยหลังด้วยนะคะพี่ๆตัวนี้เนาะอ่าแล้วก็ตัวรุ่น Raptor ของเรานะคะ ก็จะมีระบบนะคะในส่วนของตัวตรวจเช็คลมยางให้พี่ด้วยนะ แล้วก็จะมีระบบ Stop and Go มาให้ค่ะอ่าด้านบนนะคะก็จะเป็นเดิมๆจากตัวรถเลยจะเป็นสี Common Grey ทั้งหมดนะคะ แล้วก็น้องดาติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดทั้งบานหน้าบานผู้โดยสารให้กับพี่ๆเรียบร้อยเลยชายบันไดเป็นแบบใหม่ของตัว Raptor ที่เป็นขนาดเต็มนะคะ แบบนี้นะอ่าประตูเป็นแบบ smart keyless มาให้เดิมๆจากโรงงานค่ะ ภายในตัวรถน้องดาก็คือคันนี้นะคะ มี scuff plate ที่ติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะคะพี่ๆเนาะของตัวรุ่น Raptor นะคะ ตัวเบาะเป็นตัวเบาะพิเศษนะคะ ตัวเบาะของตัวรุ่น Raptor เนี่ยก็จะทำเดินด้ายเป็นตัวสีส้มนั่นเองนะคะ ปรับตัวปักปักเป็นคำว่า Raptor แบบนี้เลยเดินด้ายตะเข็บต่างๆทั้งนะคะ เล่นไฮไลท์เป็นสีส้มนะ เป็นเบาะอ่า two-tone นะคะแบบนี้นะ ตัวเบาะปรับได้ทั้งหมด สิบ ทิศทางด้วยกันนะคะทั้งคู่หน้าเลยนะคะพี่ๆทางผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นะคะ ส่วน control อ่า control ด้านหน้านะคะ จะเป็นสี ดำทั้งหมดตัดด้วยกับสีส้มนะคะ แล้วก็มีไฟด้านในนะคะที่ตัดออกเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นเฉพาะในตัวรุ่น Raptor นะคะ หน้าจอขนาดตรงกลาง สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้พี่ๆแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าค่ะ โหมดการขับขี่มีการขับขี่ได้ทั้งหมด เจ็ด หมวดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Auto Start Stop นะคะ โหมดการขับขี่สามารถปรับโหมดได้เป็นขับ สอง ขับ สี่ นะคะ โฟร์ Low นะคะ โฟร์ High ปรับได้เลยนะพี่ๆเนาะอ่าภายในนะคะพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ เกียร์ e-shifter พวงมาลัยก็คือเป็นไฟฟ้าเดินด้ายตะเข็บสีส้มทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆนะอ่าก็ถือว่าลงตัวมากๆในตัวรุ่น Raptor พวงมาลัยมี Paddle Shift ในการใช้งานมาให้ครบถ้วนเลยเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งพวงมาลัยอีกทีหนึ่งนะคะนะคะอ่าภายในนะคะมีทั้ง เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรอมป้องกันการพลิกคว่ำนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัว อี เอส พี นะคะระบบควบคุมป้องกันล้อหมุนฟรีมาให้ด้วยนะพี่ๆออกตัวทางลาดชัน เอช แอล เอ ลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำคือรอมนะคะแล้วก็ระบบควบคุมเร็วความเร็วลงเขา เอช ดี ซี นั่นเองนะคะมีมาให้ครบถ้วนเลยในตัวรุ่นนี้นั่นเองค่ะอ่ะ Raptor พี่ใหญ่เรามีมาให้ครบอยากจะให้บอกว่าระบบเนี่ยคือพูดไม่หมดเพราะมันเยอะมากๆนะคะแอร์ด้านหลังนะคะพี่แอร์ตอนหลังมาให้นะคะกับตัวรุ่น Raptor แล้วนะคะแอร์แบบนี้เลยช่องไฟเสียบให้เบาะที่เบาะด้านหลัง เป็นแบบสามตำแหน่งด้วยกันเดินด้ายตะเข็บสีส้มเหมือนกันนะคะแหมสะดวกสบายมากๆใช้รถพี่ใหญ่ของเราคันนี้นะคะที่นอกเหนือมาต้องมาติดตั้ง roll bar เหล็ก Hamer นะคะเพิ่มเติมเข้าไปเป็นตัวฮิตมากๆเลยนะคะเป็นตัวปืนคู่นะพี่ๆนะตัวนี้นะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เพิ่มเติมแล้วด้วยนะคะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปในตัวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้าลูกค้าชื่นชอบการติดตั้ง roller disc ก็สามารถติดตั้ง roller disc ของตัวรุ่น Hamer ได้ถ้าติด roll bar Hamer นั่นเองนะคะมีติ๊กเกอร์คำว่า Raptor มาให้พี่ๆด้วยอ่ะด้านท้ายมาถึงด้านท้ายแล้วค่ะด้านท้ายเป็นไฟท้ายตัวท็อป Full แอล อี ดี เต็มระบบนั่นเองนะคะของตัวรุ่น Raptor ที่เวลาที่ตกแต่งรุ่นอื่นเนี่ยทำไฟท้ายตัวนี้กันเยอะมากๆนะคะพี่ๆเนาะอ่ามีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เบรกมืออ่าไม่ใช่ไฟเบรกดวงที่สามอะคริลิกคำว่า Raptor กันชนท้ายเดิมๆจากตัวโรงงานมาเองนะคะเป็นสีดำด้านทั้งหมดมีเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังพร้อมกับเบรกด้านหลังให้อัตโนมัตินะคะอ่าแล้วก็มีกล้องที่เราติดตั้งกล้องบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกหลังเพิ่มเติมไปมีห่วงลากจูงให้สองตำแหน่งด้วยกันนะคะในตัวรุ่น Raptor ด้านหลังนะคะอ่าถือว่าตัวรถครบถ้วนในการใช้งานแล้วนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะในตัวรุ่น Raptor รถดูหนักนะคะแต่คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับน้องดาติดตั้งโช้คเพิ่มเติมจริงๆเราเป็นตัวฝาท้ายที่แบบผ่อนแรงมาแล้วนะพี่ๆดูใหม่นะคะคันนี้พี่ๆเนี่ยเปิดดงที่แบบเขาสไลด์ลงมาเองแบบนี้เลยนั่นคือเราน้องดาติดตั้งโช้คเพิ่มเติมให้นะคะพร้อมกระบะ liner ของตัวรุ่น Raptor ค่ะมีไฟมาให้เมื่อก่อนจะเป็นตัวสองปลั๊กนะคะตัวนี้จะเป็นปลั๊กเดียวแล้วเนาะตัวใหม่นะคะสองร้อยสามสิบโวลต์นะคะแหม นี่เลย พี่ใหญ่ Raptor ของเราสี Common Grey สีใหม่ที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจออกรถ Raptor แบบนี้นะคะ ตกแต่งหล่อๆแบบนี้พร้อมเทคโนโลยีที่ดีมากๆ ราคารถพิเศษตอนนี้ขายดีมากๆ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของได้แล้วในตัวรุ่น Raptor นะคะ ราคาร้านหกเก้าเก้า นั่นเองนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจ Raptor นะคะ ติดต่อกันเข้ามาหาน้องดาตามเบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ได้เลย น้องดามีบริการส่งมอบให้ถึงที่หน้าบ้านฟรี แล้วก็บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ฟอร์ด By ดาด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ